สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องของคนรักยานยนต์แห่งอนาคตที่นี่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกยานยนต์ ทั้งรถยนต์เรือและเครื่องบินที่ถูกออกแบบเพื่ออนาคตวันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดเรือแห่งปี 2028 ที่เรียกว่า Futuristic Super Boat เรือที่ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ยังเป็นการปฏิวัติวงการเรือความเร็วสูงอย่างแท้จริง เรือลำนี้ถูกออกแบบด้วยดีไซน์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ตัวถังสร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษ พร้อมกับโครงสร้างไทเทเนียมที่เพิ่มความทนทานและลดแรงต้านน้ำ รูปลักษณ์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยให้เรือลื่นไหลในทุกการเคลื่อนไหว แม้จะแล่นด้วยความเร็วสูงแต่ก็ยังคงความมั่นคงและสมดุลได้อย่างน่าทึ่ง Futuristic Super Boat 2028 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบคู่ ที่รวมพลังงานไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิงเข้าด้วยกัน ให้กำลังมหาศาลถึง 2,500 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 3.5 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่กว่า 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนผิวน้ำ ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในกลุ่มเรือพาณิชย์ขนาดกลางในปัจจุบัน ระบบขับเคลื่อนแบบเจ็ตโปรพัลชันที่ล้ำยุคช่วยให้เรือสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างเงียบและไม่สร้างคลื่นรบกวนมากนัก ภายในห้องโดยสารของเรือลำนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ควบคุมด้วยระบบ AI ที่สามารถปรับโหมดการขับเคลื่อนตามสภาพน้ำแอร์และลมได้อัตโนมัติ มีหน้าจอสัมผัสแบบโฮโลแกรมขนาดใหญ่กลางคอนโซล ที่แสดงข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ความเร็ว แรงดันน้ำมันไปจนถึงสภาพอากาศแบบเรียลไทม์พวงมาลัยและแผงควบคุมทั้งหมดใช้วัสดุคาร์บอนและหนังแท้คุณภาพสูง ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติและการนวดแบบสั่นสะเทือนเพื่อความผ่อนคลายในการเดินทาง ระดับเสียงในห้องโดยสารถูกควบคุมให้นุ่มนวลด้วยระบบกันเสียงรอบทิศทาง ทำให้การขับเรือลำนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในรถซูเปอร์คาร์ระดับหรูที่แล่นอยู่บนผืนน้ำ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient LED รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีตามอารมณ์ของผู้ขับได้อีกด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Futuristic Super Boat 2028 คือระบบบินโหมดพิเศษที่สามารถยกตัวขึ้นจากผิวน้ำและเคลื่อนที่ในระดับความสูงต่ำๆได้ด้วยปีกพับเก็บอัตโนมัติ ซึ่งทำงานด้วยแรงขับเจ็ตไฮบริดและปีกคาร์บอนนาโนเบาพิเศษ ช่วยให้เรือสามารถข้ามคลื่นแรงหรือพื้นที่น้ำตื้นได้อย่างง่ายดาย เทคโนโลยีนี้ทำให้มันกลายเป็นทั้งเรือและยานพาหนะทางอากาศในเวลาเดียวกัน ระบบความปลอดภัยก็ถูกออกแบบมาอย่างเหนือชั้น ทั้งระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วยเรดาร์ 360 องศา ระบบป้องกันการชนอัตโนมัติ ระบบบล็อกเสถียรภาพ และระบบนำทาง GPS อัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้เส้นทางโปรดของผู้ใช้และปรับการเดินทางให้เหมาะสมที่สุด นอกจากนี้ยังมีโหมด Auto Return ที่จะนำเรือกลับสู่ท่าจอดโดยอัตโนมัติเมื่อพลังงานใกล้หมดหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน เรือยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ IoT ผ่านระบบ Cloud Control ผู้ใช้สามารถสั่งเปิดระบบไฟหรือระบบปรับอากาศจากระยะไกลได้ รวมถึงสามารถสั่งให้เรือเตรียมตัวออกเดินทางล่วงหน้าก่อนถึงท่าด้วยคำสั่งเสียง AI Assistant ที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ในด้านพลังงานเรือรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมกราฟีนเจเนเรชันใหม่ที่ชาร์จเต็มภายในเวลาเพียง 15 นาที และสามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 700 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมพลังงานเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีโหมดชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์นาโนเซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคาและปีกเรือช่วยประหยัดพลังงานและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ภายนอกยังสามารถปรับเปลี่ยนสีผิวได้แบบดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี Smart Surface Color Shift ที่ผู้ใช้สามารถเลือกเฉดสีผ่านหน้าจอหรือแอปมือถือได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นโทนเมทัลลิกสีดำด้าน หรือแม้แต่โหมดเปลี่ยนสีอัตโนมัติตามอุณหภูมิของน้ำ ก็สามารถทำได้อย่างสวยงามและน่าตื่นตา Futuristic Super Boat 2028 ไม่ได้เป็นแค่เรือสำหรับนักสะสมหรือเศรษฐีเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของอนาคตแห่งการเดินทางทางน้ำที่ผสมผสานความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่แสดงให้เห็นว่าอนาคตขององค์การขับขี่ไม่ได้อยู่แค่บนถนนหรือในอากาศ แต่ยังสามารถเกิดขึ้นได้บนผืนน้ำด้วยเช่นกัน หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีแบบนี้และอยากติดตามยานยนต์แห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรือ รถหรือเครื่องบินอย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวสุดพิเศษและอัปเดตล่าสุดในวงการยานยนต์แห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ